สวัสดีครับ ลิงแก้แหแปลความตามที่เห็น ที่อยู่เป็นเล่นกันสนั่นทุ่ง เหมือนส้มตำรสแซ่บแทบไม่ปรุง ในสภากลางกรุงแซบนุงนัง ลูกแกะน้อยน่าสงสารนิทานเด็ก ที่เราฟังตั้งแต่เล็กใช่ปลูกฝัง เป็นคติสอนใจให้อีนัง ว่าโลกนี้ต้องระวังอย่าวางใจ ถ้าไม่ชอบตอบอะไรก็ไม่ถูก ส่วนที่ชอบก็รับลูกแม้เถไถ ร้อยเหตุผลพันคำตอบที่ชอบใจ มีทั้งเพทั้งเทให้ไร้เงื่อนงำ ไม่เข้าข้างฝ่ายต่างความคิด อย่างสะกิดให้มองไกลไม่ก็ไม่กล้า ให้คิดเองทำเองไร้ครอบงำ จะในนอกก็ตอกย้ำชักนำทาง จะอย่างไรให้ระวังและช่างคิด ตั้งสติมองถูกผิดทั้งเล็กกว้าง ลองวางตนบนความคิดแบบกลางๆ จะเห็นจริงสิ่งรอบข้างอย่างแน่นอน ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ สิ่งที่เราชอบ และแพ้ก็คือกิเลส สิ่งที่เราชอบและก่อเหตุคือปัญหา สิ่งที่เราชอบมองข้ามคือเวลา สิ่งเราชอบเสียเวลาคือตัวเอง เราชอบในสิ่งที่เป็นกิเลส ชอบในเรื่องที่เกิดปัญหา ชอบมองข้ามเรื่องเวลา ไม่ค่อยสำคัญกับเวลา ไม่ค่อยสำคัญกับตัวเอง นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นอย่างเสมอ เราควรจะเริ่มต้นวันใหม่ จิตใจแจ่มใสร่ำรวยโชคลาภนะครับ อย่าไปสนใจเรื่องที่ผ่านมามากมายนัก สนใจได้แต่อย่าไปหมกมุ่นนะครับ แต่เมื่อเหตุการณ์มันผ่านไปเนี่ย เราก็ควรจะต้องมีความพยายามอยู่ก็คือว่า อย่าข้ามคนล้ม อย่าข่มคนรู้ อย่าขู่คนกล้า อย่าท้าคนพาล อย่ารานคนร้าย อย่าขายคนรัก อย่ากักคนรีบ อย่าบีบคนชอบ อย่าชอบคนชั่ว อย่ายั่วคนดี อย่าตีคนตาย หมายถึงว่าคนที่ล้มแล้วนะครับ เราก็อย่าข้ามเขา เพราะว่าขณะนี้เนี่ย ในที่สุดเราก็จะรู้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะเหมือนที่เราคิดเสมอไป ในโลกนี้ยังมีอะไรเยอะแยะนะครับ ที่จะต้องทำพยายามมองประสบการณ์ดีๆ เพื่อสิ่งดีๆ